ก็ recap คร่าวๆนะคะว่าOFOS ก็จะมีการลงทะเบียนในต้นเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็มีทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite ก็จะเป็นผ่านกองทุนหมู่บ้านนะคะแล้วก็อยากให้ช่วยกันติดตามเพจของทักก้านะคะเพื่อที่จะรอรับเรื่องรายละเอียดต่างๆอยากจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงการลงสมัครนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็หลังจากที่ประชุมกันมา 2-3 ครั้งก็ได้มาสรุปในรอบนี้แล้วก็มีเรื่องของงบประมาณด้วยและมี ค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้เชิญสื่อมวลชนได้เลยค่ะ
อ่ะไม่มี
ไม่มีอะไรเนาะ
อ่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือมันเหมือนคล้ายกับที่ประชุมที่กระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันศุกร์แล้วก็วันนี้มารายงาน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็คือเข้าผ่านท่านนายก
อ๋อมารายงานรายละเอียดวันนั้นทั้งในเรื่องพรบแล้วก็เรื่องที่จะต้องเปิดรับสมัครอะไร
ค่ะอันนี้ก็คือเป็น process ของการประชุมอยู่แล้วนะคะที่ผ่านบอร์ด ที่อิงนั่งเป็นประธานก่อนแล้วอันนี้ก็คือเป็นบอร์ดที่ท่านนายกนั่งเป็นประธานค่ะ
ก็คือเอามติวันนั้นมาเสนอในวันนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะอันนี้ก็จะมีรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆรวมอยู่ด้วยค่ะ